อ้าว สวัสดีครับน้องๆ มาเมื่อไหร่เนี่ยไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย ไหนๆก็มาแล้ว รู้นะว่าลังเลอยู่ว่าจะสมัครคอร์สพี่ดีไหม พี่กำลังทำตัวอย่างการสอนให้น้องดูพอดีเลย ว่าพี่สอนเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันเลย
Cell membrane นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ plasma membrane นะครับ เป็นนะครับ semi permeable membrane นะครับหรือว่าจะอ่านว่า semi permeable ก็ได้นะครับ ถามว่าไอ้ semi permeable เนี่ยนะครับ <coughs> คืออะไรนะครับก็คือเป็นเยื่อเลือกผ่านนะครับในภาษาไทยเราอาจจะคุ้นเคยนะครับเยื่อเลือกผ่าน เยื่อเลือกผ่านเนี่ยนะครับอาจจะเรียกว่า partially permeable ก็ได้นะครับ partially permeable นะครับก็แปลว่าเลือกผ่านไม่ผ่านได้ทั้งหมดนะครับ ถามว่าเลือกผ่านอะไรนะครับก็คือเลือกให้โมเลกุลนะครับบางอย่างนะโมเลกุลบางตัวนะครับผ่านเข้ามาได้นะครับเช่น โมเลกุลที่เล็กๆนะครับอย่างเช่นออกซิเจนนะครับ หรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เป็นต้นนะครับพวกนี้เป็นแก๊สนะครับโมเลกุลเล็กๆนะครับ แต่โมเลกุลใหญ่ๆอย่างเช่นกลูโคสเนี่ยนะครับก็ไม่ให้เข้ามานะครับไม่ให้เข้ามา ซึ่งประกอบไปด้วยอะไรนะครับประกอบไปด้วยฟอสโฟลิปิด bilayer นะครับหรือว่า bilayer เนี่ยนะครับ เป็นส่วนประกอบหลักนะของ cell membrane ครับของ cell membrane นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับโปรตีนต่างๆนะครับอยู่บนผิวของ cell membrane นะครับมี โซ่คาร์โบไฮเดรตนะครับสายโซ่คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ในสัตว์เนี่ยจะมีคอเลสเตอรอลนะครับเป็นโมเลกุลไขมันเนาะถ้ามาดูในรูปด้านบนนะครับรูปประกอบเนี่ยก็จะเห็นว่านะครับพวกนี้นะครับที่เป็นหัวกลมๆแล้วก็มีหาง2อันนะครับพี่เอามาวาดให้ดูเนาะแบบนี้นะครับ เป็นหัวกลมๆนะครับแล้วก็มีหางหยิกๆลงมาแบบนี้นะครับพวกนี้แหละนะครับคือฟอสโฟลิปิดนะครับ เนี่ยนะคือ ฟอสโฟนะครับ ลิปิดนะครับ ฟอสโฟก็คือหมู่ฟอสเฟตเนาะเราน่าจะรู้จัก phosphate group อยู่แล้วนะครับแล้วก็ ตัวลิปิดก็คือตัวคำว่าลิปิดก็แปลว่าไขมันถูกไหมครับ ไขมันเนี่ยก็คือตัวนะครับ long chain คาร์โบไฮโดรคาร์บอนนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับสองสายนี้นะครับ HC นี่คือไฮโดรคาร์บอนนะ โซ่2โซ่เนี่ยนะครับก็คือเป็นกรดไขมันนะครับที่มาต่ออยู่กับด้านบนเนี่ยคือหมู่ฟอสเฟตนะครับพี่ไม่ให้เป็นตัว P นะครับจริงๆมันคือ PO4 3ลบเนาะแต่อันนี้คือย่อคำว่าฟอสเฟตนะครับ อ่ะนี่คือหมู่ฟอสเฟตซึ่งคุณสมบัติที่ เด่นๆของเขาเลยนะครับก็คือหมู่ฟอสเฟตเนี่ยแน่นอนว่าเป็นไอออนเนี่ยนะครับก็คือมีขั้วถูกไหมเป็นหมู่เป็น เป็นประจุเนี่ยนะครับประจุลบเนี่ยก็คือมีขั้วหรือว่าเรียกว่า hydrophilic นะครับคำว่า hydro ก็คือน้ำนะครับ philic คือชอบนะครับ philic คือชอบ ก็คือเป็นส่วนที่ชอบน้ำนะครับเราจะเรียกเขาว่า hydrophilic head นะครับก็คือส่วนหัวนะครับที่ชอบน้ำ ส่วนหางเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าตรงข้ามกับ phile นะครับหรือว่า philic ก็คือ phobic phobia ใช่ไหมที่แปลว่าความกลัวนะครับก็คือ hydrophobic tail นั่นเองนะครับ เพราะนั้นคุณสมบัติพิเศษของโมเลกุลนี้นะครับก็คือมีทั้งส่วนที่ชอบน้ำแล้วก็ไม่ชอบน้ำอยู่ด้วยกันนะครับโดยที่ตรงที่ชอบน้ำก็คือหมู่ฟอสเฟตแล้วก็ตรงที่ไม่ชอบน้ำก็คือหมู่ ตรงไม่ใช่หมู่นะครับโทษทีเป็น สายไฮโดรคาร์บอนสายยาวนะครับที่อยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นพอเราเรียกว่าฟอสโฟลิปิด bilayer เนี่ยนะครับก็คืออะไรก็คือมีฟอสโฟลิปิดเนี่ยนะครับโทษทีนะครับมีฟอสโฟลิปิดเนี่ยนะครับ มาจับกันนะครับมาทำพันธะกันเนี่ยอยู่2ชั้นนะครับ มาเรียงนะครับเป็น2ชั้นแบบนี้นะครับ ทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับทำให้ด้านนอกนะครับที่มันปกคลุมเนี่ยนะครับไปด้วยส่วน hydrophilic head เนี่ยนะครับสามารถจะละลายนะครับสามารถจะอยู่ในสารละลายต่างๆได้เพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยนะครับก็ต้องมีน้ำมี <coughs> ของเหลวนะครับที่มาหล่อเลี้ยงถูกไหมทำให้พวกนี้นะครับสามารถเซลล์เนี่ยสามารถอยู่ในน้ำได้นะครับ แต่นะครับด้านในเนี่ยนะครับก็เป็นส่วนของหางที่เป็น hydrophobic นะครับหันเข้าหากันตรงนี้นะครับก็จะช่วยให้มันสามารถเป็นเยื่อเลือกผ่านได้นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า เราได้เรียนในอาจจะบางคนอาจจะเรียนมาแล้วนะครับบางคนอาจจะยังไม่ได้เรียนนะคำว่าชอบน้ำไม่ชอบน้ำเนี่ยจริงๆแล้วนะครับมันมีอีก อย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถจะ มาพูดถึงได้เมื่อพูดถึงหัวข้อนี้นะครับก็คือพวกที่ชอบน้ำเนี่ยจะเป็นพวกที่มีขั้วนะครับเพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นโมเลกุลที่มีขั้วนะครับใครยังไม่รู้จักมีขั้วหรือไม่มีขั้วเนี่ยก็เดี๋ยวได้เจอในเคมีนะครับเอาเป็นว่าโมเลกุลที่มีขั้วกับไม่มีขั้วเนี่ยนะครับจะไม่ละลายเข้าด้วยกันนะครับน้ำเนี่ยมีขั้วทำให้โมเลกุลที่มีขั้วเนี่ยละลายเข้าด้วยเข้ากับน้ำนะครับแล้วเราก็เลยเรียกโมเลกุลที่ละลายเข้ากับน้ำได้เนี่ยนะครับว่ามันชอบน้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นตัว hydrophobic tail ที่ไม่ชอบน้ำเนี่ยนะครับก็คือมันไม่มีขั้วและก็ไม่ละลายน้ำนะครับทำให้ตัวโมเลกุลที่จะ แทรกซึมเข้ามาในตัวเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยนะครับ จะ เป็นโมเลกุลที่ไม่เล็กก็ไม่มีขั้วนะครับเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือมีคุณสมบัติเป็นโมเลกุลที่เล็กแล้วก็ไม่มีขั้วก็จะเข้านะครับเซลล์นะครับผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ได้ง่ายที่สุดนะครับ ทีนี้ พอเรารู้แล้วว่าphospholipid bilayer เนี่ยนะครับมันทำให้ตัวเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมีคุณสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนะครับแล้วตัวที่มันผ่านไม่ได้ทำยังไงนะครับ พวกโปรตีนนะครับที่พี่บอกเนี่ยอยากเห็นอันนี้ไหมนะครับตรงเนี้ย ที่เป็นช่องแบบนี้นะครับ ที่มันมีรูปร่างเป็นช่องก็เพราะว่า เราเนี่ยก็ต้องการนะครับสารอย่างเช่นกลูโคสอย่างที่บอกมันโมเลกุลใหญ่นะครับมีขนาดโมเลกุลใหญ่มันก็เข้าเซลล์ได้ยากถูกไหมมันก็จะมีพวกโปรตีนนี่แหละครับที่จะมาเป็นช่องเพื่อให้สารต่างๆเนี่ยผ่านเข้าออกได้นะครับเป็น ชนิดชนิดไปนะครับไม่ได้แพร่โดยตรงแต่ว่าผ่านตัวโปรตีนนะครับเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับในบท movement across membrane นะครับซึ่งเราจะเรียนกันต่อไปนี่แหละแล้วก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปนะครับนิดนึงพี่ลืมพูดเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลนะครับ คอเลสเตอรอลเราเคยได้ยินว่ามันอยู่ในเลือดใช่ไหมมันมีทั้งดีและไม่ดีมันอุดตันได้มันอะไรเงี้ยนะครับแล้วมันมีในเยื่อหุ้มเซลล์ไว้ทำไมนะครับ อันนี้ก็นะครับถ้าเราเคยนะครับเรียนเรื่องเซลล์มาแล้วอาจจะมี mention อยู่บ้างนะครับคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่ทำให้นะครับ fluidity นะครับของเยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยมันลดลงนะครับถ้าเกิดเรามีคอเลสเตอรอลอยู่ในเยื่อหุ้มเซลล์นะครับมันจะไปขวางการไหลนะครับอย่างอิสระของ โมเลกุลใน membrane ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่านะครับเราเห็นตัวนะครับ cell membrane มันเป็นรูปแข็งๆแบบนี้เราอาจจะนึกไม่ออกนะครับมันจริงๆแล้วตัว cell membrane เนี่ยมันสามารถจะนะครับ ให้สารที่อยู่บน membrane เนี่ยไหลได้นะครับค่อนข้างอิสระเลยนะครับเพราะว่าพวกนี้นะครับมันพวกลิปิดเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นแบบโมเลกุลแข็งๆนะครับมันสามารถจะ เคลื่อนไหวได้เล็กน้อยนะครับทำให้สารเนี่ยมันไหลนะครับบน membrane ได้ตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยนะครับจะเหมือนเป็นเสาไปขัดนะครับ ไม่ให้ตัว membrane เนี่ยมันไหลมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นในเยื่อหุ้มเซลล์ของสัตว์เนี่ยนะครับ เราก็มีคอเลสเตอรอลไว้เนี่ยเพื่อที่ว่า เยื่อหุ้มเซลล์ของเราจะได้ไม่เหลวเกินไปนั่นเองนะครับ ในพืชเนี่ยซึ่งมีผนังเซลล์นะครับที่เราจะพูดถึงต่อไปเนี่ยมีความแข็งแรงอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นจะต้องมีคอเลสเตอรอลก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีบ้างนะครับหมายความว่ามันเป็นข้อยกเว้นอีกแล้วนะครับชีวะเนี่ยมัน จริงๆมันก็ธรรมชาติมันก็เป็นไปตามของมันนั่นแหละนะครับแค่เราพยายามจะไปนะครับหากฎเกณฑ์บางอย่างมาครอบมาตีกรอบไว้ว่าเอ้ยคอเลสเตอรอลสัตว์มีพืชไม่มีอะไรเงี้ยแต่พวกที่เป็นส่วนน้อยที่มีก็มีนะครับแต่อาจจะด้วยเหตุผลอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับวิวัฒนาการเนาะนี่พี่พูดให้ฟังนะครับ และสุดท้ายนะครับในข้อเยื่อหุ้มเซลล์นะครับ เราจะเห็นคำว่า fluid mosaic model นะครับ fluid mosaic คืออะไรนะครับ fluid ก็คือเป็นของไหลๆอย่างที่บอกใช่ไหม mosaic เนี่ยนะครับถ้าเราเคยเห็นนะมันจะเป็น รูปโมเสกถูกไหมจำพอนึกเอาภาพออกไหมรูปที่แบบประกอบขึ้นจากกระจกหลายๆสีอะไรเงี้ยนะครับ มันก็คือ การประกอบขึ้นด้วยชิ้นส่วนเล็กๆ หลายส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่า fluid mosaic เนี่ยก็คือเป็นเยื่อหุ้มที่ประกอบขึ้นจาก ไอตัวหลายๆ ส่วนนะครับองค์ประกอบก็คือพวกทั้งฟอสโฟลิปิดนะครับโปรตีนนะครับคาร์โบไฮเดรตคอเลสเตอรอลหลายอย่างเนี่ยอย่างในรูปนี้นะครับมันประกอบกันขึ้นมาเป็นเยื่อหุ้มเซลล์แล้วก็ยังมีนะครับความสามารถนะครับมี ความเป็นของไหลอยู่ด้วยนะครับเขาก็เลยเรียกโมเดลของเยื่อหุ้มเซลล์ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับว่า fluid mosaic model นั่นเองครับ
โอเคนะครับ เมื่อกี้เราก็ได้เรียนเกี่ยวกับ cell membrane ไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่า มีโจทย์ตัวอย่างให้ข้อหนึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีลองดูนะว่าทำได้ทำทันหรือเปล่านะครับ ใครพร้อมแล้วก็ไปเลย
มาดูกันเลยนะครับข้อ3นะครับข้อ 3 ข้อ 3 เขาบอกว่า statement เหล่านี้เกี่ยวกับ cell membrane เกี่ยวกับ cell membrane หรือว่าเยื่อหุ้มเซลล์ข้อไหนถูกต้องบ้างนะครับ ข้อไหนถูกต้องบ้างเนาะ เริ่มมาเลยนะครับ เริ่มมาเลย เริ่มมาข้อ 1 บอกว่า cell membrane is present in plant and animal cells นะครับ ถูกต้องทุกเซลล์ต้องมี cell membrane จำได้ไหมทุกเซลล์ต้องมี cell membrane ข้อนี้ก็ถูกไม่มีอะไร ข้อ 2 cell membrane is freely permeable ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ถูกปะ cell membrane เนี่ยเป็น semi permeable หรือว่า partially permeable นะครับ เพราะฉะนั้น freely เนี่ยผิดเลยผิดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าข้อ 1 ถูกข้อ 2 ผิดนะครับ ก็ตัดข้อที่มีข้อ 2 นะ จริงๆ อันนี้choice ใจดีไปหน่อยนะ2เยอะเกินเยอะเยอะมากเลยนะครับ D กับ G เหลือแค่ D กับ G นะครับ ข้อ 3 ล่ะนะถ้าข้อ 3 ผิดข้อ D ไปเลยตอบ G ได้เลยนะถ้าเป็นในห้องสอบนะ D กาเลยนะครับ ข้อ 3 บอกว่า cell membrane is a jelly-like region surrounding the cell surrounding the cell ข้อนี้นะครับ jelly like พี่บอกว่ามันคือ cytoplasm ถูกไหมถามว่า cell membrane ใช่ jelly like ไหมครับ ไม่ใช่ครับ cell membrane เนี่ยไม่ใช่ jelly like นะครับ ไม่ใช่ส่วนที่เป็นเหมือนกับเยลลี่ดึงๆ แต่ว่าเป็นส่วนที่เป็น fluid mosaic ถูกไหมประกอบขึ้นจากนะครับตัว phospholipid bilayer นะครับเยอะๆนะแล้วก็มีสารเนี่ยไหลไปมานะเป็นโปรตีนบ้างนะครับคาร์โบไฮเดรตบ้างอยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์นะครับแล้วก็เป็นเยื่อเลือกผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ jelly like region นะครับข้อ 3 ก็เลยผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเป็นข้อ G ได้เลยนะครับถ้าอยู่ในห้องสอบนะครับตอบเลย แต่มาดูกันหน่อยว่าเอ้ยแล้วข้อ 4 เนี่ยถูกยังไงนะถูกยังไง ข้อ 4 บอกว่า cell membrane controls the movement of substance in and out of the cell อย่างที่พี่บอกนะมันเป็น semi-permeable membrane นะเพราะฉะนั้นมันก็มีความสามารถที่จะเลือกสารเข้าหรือออกจากเซลล์ได้นะเข้าหรือออกจากเซลล์ได้ ข้อ 4 ก็เลยถูกต้องไป และข้อ 5ทำไมผิดนะครับข้อ 5 บอกว่า cell membrane allows oxygen, water and carbon dioxide into the cell จริงๆ ข้อนี้นะครับ เฉลยเนี่ยเขาบอกว่านะบอกว่านะคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยนะครับเราจะ let out of the cell let out of the cell ข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วพี่เนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยนะกับโจทย์นี้กับข้อนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าเซลล์อะไรนี่ถูกไหมนะครับ ถ้าเป็นเซลล์ที่มันไม่ใช่เซลล์ที่แบบไม่ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์ คือเซลล์เราเนี่ยไม่ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เพราะมันเป็นของเสียถูกไหมเราก็เลยขับออกนะครับ แต่ว่าอย่างเซลล์พืชอย่างเงี้ยเขาต้องใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ สมมุติตัวเนี้ยก็เลยอาจจะเป็นข้อที่แบบพูดได้ยากนะครับ เพราะเขาไม่ได้บอกว่าเซลล์อะไรนะเขาก็เลยเฉลยนะครับแบบนี้นะครับว่ามัน let out เราต้อง let out of the cell ข้อนี้ก็เลยผิดนะครับ แต่ยังไงก็ตามข้อนี้ก็ไม่มี 1 4 5 อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่ก็เลยคาดว่าคิดว่าก็ค่อนข้างจะได้เหมือนกัน แต่นะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่นะคิดขึ้นมาเองนะครับ ว่าข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน ก็คือออกซิเจนเนี่ยใช่นะครับ แต่น้ำเนี่ยนะครับน้ำเนี่ยนะครับ มัน small ก็จริงนะ แต่ว่ามันเนี่ยมีขั้วนะครับที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วน้ำผ่านเข้าออกเยื่อหุ้มเซลล์ได้ก็จริงนะครับ แต่ในปริมาณที่น้อยนะในปริมาณที่น้อยนะครับเทียบกับสารที่ไม่มีขั้วอย่างเช่นออกซิเจนเนี่ยแหละครับ ซึ่งนั่นทำให้นะครับ เราจะต้องมีนะ channel protein หรือว่าโปรตีนบางอย่างที่เป็นช่องครับมาช่วยในการขนส่งน้ำซะส่วนใหญ่นะครับในร่างกายของเรานะครับในร่างกายของเรา เพราะฉะนั้นจะบอกว่า cell membrane allows water เนี่ยก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะข้อนี้ก็เลยนะมีแนวโน้มจะผิดมากกว่า แต่ถามว่ากำกวมไหมกำกวมกำกวม แต่ยังไงข้อนี้ก็ตอบเป็น 1C เพราะมันไม่มี 145 นั่นเองนะครับอ่ะข้อนี้ก็ลองดูนะ พี่เอามาให้ดูถึงความกำกวมบางทีโจทย์มันกำกวมเราก็ต้องหาให้ได้ว่าเฮ้ยมันน่าจะผิดตรงไหนนะครับ จริงๆ บางข้อก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ
เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์และมาเรียนกับพี่ด้วยนะครับหวังว่าจะได้เจอกันในคอร์สนะ บ๊ายบาย